จะพามาทำน้ำพริกเห็ด น้ำพริกเห็ดขมหรือเห็ดผึ้ง เห็ดยูคาบางคนก็เรียกไม่เหมือนกันเนาะเพื่อนๆเนาะ หนูนาก็ รวน รวนอ่าเขาเรียกอะไรคั่วคั่วพริกคั่วหอม หอมแดงไม่มีหนูนาเลยเอาหอมแขกแทน แล้วก็กระเทียมนิดหน่อย แล้วหนูนาผสมก็อันนี้ด้วยให้มันคล้ายๆน้ำพริกหนุ่มนะอันเนี้ยอันนี้เอาไว้แก้ม อยากกินดอกว้า มาแล้วก็ตำกันเลย อืม น้ำพริกเห็ด นี่เห็ดยูคา ส่งตรงจากโคราชคือเก่าแถวนี้บ่มีเด้อจ้า ถ้าได้หอมแดงกลิ่นมันก็จะฉุนๆกึกๆจักหน่อยนึง อ่าตำละเอียดแล้ว เพื่อนๆ ใส่เห็ดลงไปบัดทีนี้ เห็ดยูคาหรือ เห็ดขม อันนี้จะมีความขมเด้อเพื่อนๆเด้อที่หนูนาเคย ก้อยกินลาบกินแต่ว่า มีความเป็นเมือกๆจักหน่อยหนึ่ง ใส่ให้หมดเลย เอาแบบจุกๆไปเลย อันนี้เผื่อแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ด้วยจ้า เผ็ดๆตาเหลือกไปเลย อ่ะยั่วลงไปบัดเนี่ย หนูนาไม่รู้ว่า เอาใส่ผงนัวบัดนี้ ลืมข้าว ใส่เพื่อความนัวแล้วแต่ผู้มัก หรือผู้ไม่มักก็แล้วแต่ว่าจะใส่หรือไม่ใส่เด้อเพื่อนๆเด้อมะเขือ ความนัวมันจะออกนี่แหละ ใส่สองหน่วยพอ น้ำตาลทรายแดง ตัดสักหน่อยหนึ่งอย่าใส่เยอะ มีจะมีปลาร้าด้วย เอาไว้ตัดปลาร้าสักหน่อยหนึ่ง ยั่วบัดทีนี้ ยั่วลงไป โอ้ยสีสันน่าทานมาก กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะเพื่อนๆเนาะ หนูนาจะชอบใส่แบบปลาร้าเพียวๆเด้อไม่ค่อยชอบแบบ ใส่น้ำปลาอะไรเงี้ย ความนัวมันจะอยู่ที่ปลาร้านะจ๊ะ เปิดออกมาผ้าอบนี่สุดยอดเลยปลาร้าบัดทีนี้ ตอนบางๆ จะใส่เยอะหน่อยสักสามช้อน เพราะว่ามัน ทำเมนูเยอะเยอะมาก ปลาร้าแซ่บ ปลาร้านัวแซ่บๆนะจ๊ะ เยาะเบาๆเด้บัดเนี่ย กระชอกใส่ตาเด้บัดเนี่ย หนูนาขออนุญาตชิม อื้อหือ อื้อหือ โอ้ย อร่อยแบบอำลำอ่ะ ว่าเพื่อนๆลองไปทำกินดูเด้อ แซ่บเด้อ ผู้ใดมักขมเด้อ เฮ็ดยูคานี่ต้องลองแล้ว ตำให้ละเอียดจังหน่อยหนึ่ง อื้อหือ ขมอำลำถือใจแห้ง อื้อหือ เยี่ยมเยี่ยม ไป เราไปกินกันเลยจ้ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน ตำน้ำพริกเห็ดโคน เห็ดขม หรือเห็ดผึ้ง ที่เขาเรียกกัน บางคนก็เรียกไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ ทีเด็ดของเราเลยนี่ อ่า ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสีม่วง หนูนา แช่นะ แช่อัญชันเพื่อนๆ แต่ไม่มีวิธีทำให้นะ เพราะว่าหนูนาก็ลองเหมือนกัน <laughs> ลองถามว่าครั้งแรกไหมฮึครั้งที่สองแล้ว แซ่บๆ มา กินกับน้ำพริก เดี๋ยวเลื่อนกล้องไปอีก ผักมีหลากหลายเลยเด้อเพื่อนๆ ผักบุ้งลวก เอ่อ หน่อไม้ หน่อไม้ ข้อมันนะไหม ข้ออ่อน แล้วก็กินกับแหนม หนูนาอยากกินเนาะ บักถั่ว ผักชีลาว มะเขือยาว ลวก มะเขือ เอ่อ มะเขือเปราะ แล้วก็ พริกหยวก พริกหยวกเผา หนูนาอยากกิน <laughs> ผักนี่อย่างหลายเลยเด็กเพื่อนๆเอ้ย สุดยอด มามา มาแซ่บๆกันเลยจ้า หิวแล้ว ลมมาแรงเพื่อนๆ หนูนาต้องไปดูเต้นก่อน เต้นมันจิปิว มันเคยหามาแล้วรอบนึง หนูนามีวิธีทำให้ต้นคลิปเด้อจ้า น้ำพริก น้ำพริกเฮดนะเพื่อนๆ ใครชอบกินขมนี่ต้องลอง คือแซ่บมาก มันไม่ได้ขมแบบ น่าเกลียดอ่ะ ขมแบบอร่อยอ่ะ ตุ้ยมันลงไป คำโอโอ มะเขือยาว อร่อยมาก บอกเลย ตุ้ยใหญ่ๆเลยเด้อเพื่อนๆเด้อ อืม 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 มีวิธีทำอยู่ต้นคลิปเด้อเพื่อนๆน้ำพริกเห็ด เหมือนเราตำ ใส่ปลาร้าอืม ตำพริกโซสธรรมดาเลยจ้ะ ห้าโมงแต่มืดแล้ว อืม หัวหอม หอม หอมแขก แนะนำให้กินกับข้าวเหนียว ทำอย่างเยอะ พ่อหนูนางยังชอบ เดี๋ยวรอคุณแม่กลับ เดี๋ยวจะร้องว้าวอีกอ่ะ สุดยอด ก้อยว่าอร่อยแล้ว อันนี้อร่อยกว่าเดี๋ยวเพื่อนๆ กินกับหอมแขก ตุ้ยคำใหญ่ๆ มืด แต่ไม่มีฝน ยังไม่มีฝน เพชรเอาเรื่อง แก่ แก่มากเพื่อนๆ กินก็หอมแดงยังเข้ากัน เออ หอมแขก อืม อืม แซ่บเกิน แหนม ติดมือ อืม แสบท้องวับๆ มันเจอเครื่องเทศแบบ พริก หอม กระเทียม ไม่ค่อยขม จะมีความ ขมแบบน้อยๆอ่ะ อร่อย ถ้าเผานะจะอร่อยกว่านี้ เผาแล้วก็ปอกเปลือก มันจะหอม อันนี้รวนคั่ว โอ้ยเพื่อนๆหนูนาอิ่ม แต่น้ำพริกเฮ็ดอ่ะ โอ้โหทำอย่างเยอะ อ่ะคำสุดท้ายเนาะเพื่อนๆเนาะ อ่ะ ขอมอยปะ <laughs> ขอมอยกับเพื่อนๆด้วยจ้า คำโอโอ อืม ต่อเป็นหีบ เป็นหีบก่อน คล่องใจอีกอะ อ่ะ หนูนาจิลาเลยเด้อจ้า เพื่อนๆลองไปทำดูเด้อ วิธีทำอยู่ต้นคลิปเด้อจ้า ใครมักแบบว่า คนที่ชอบกินขมอ่ะ สายขมอ่ะ ตำทำเหมือนน้ำพริก เอ่อ เขาเรียกอะไรวะ น้ำพริกซด เออ ตำพริกซด หนูนา บ้านหนูนาทำ เรียกว่าตำพริกซดใส่ปลาร้าเนาะ อย่างนัว ใส่นี่เข้าไป ขมอำล้ำนิดนึง แซ่บ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้หนูนาเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า